ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่งานนะคะ ตัว KTC World Travel Service นะครับ กับสายการบินนะครับ Air Astana นะครับ ก็ เขาจัดงานเนาะที่มีเหมือน afternoon tea แล้วก็วาดรูปด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศในงานดีกว่านะจ๊ะว่าเป็นไงบ้าง
ก็ในงานนะครับก็จะมีสีเตรียมไว้ให้เราเรียบร้อยเลยนะครับ เป็นสี อะคริลิกนะครับ
อะไรเกี่ยวกับฮ่องกงอ่ะ
นี่ที่ดีค่ะ วาดรูปให้สวยๆนะคะ
ที่สุด
เนื่องจากดิฉันวาดรูปไม่ได้ค่ะ
ไม่คุณเขาไม่ได้ให้วาดเว้ยเดี๋ยวมันจะมีอาจารย์แล้ว
เขาให้ลงสีไง
ลงสีตามนี้ค่ะ
คือสเกลการวาดรูปเต็ม10ได้1นะคะ อันนี้เขาไกด์ไว้ให้แล้วด้วยนะ นี่เขามีไกด์รูปไว้ให้
เธอไม่บอกเขาสิเธอไม่บอกเขาสิ
บอกสิบอก อันนี้ไกด์ของเพื่อน อันนี้ไกด์ของกูดู มีแต่ภูเขา มองเห็นไหมอะไกด์ภูเขาเนี่ยมันลางๆอยู่นะเดี๋ยวเห็น
ก็ถึงตาเริ่มลงมือแล้วนะครับ ก็เริ่มลงด้วยท้องฟ้าก่อนเลยนะครับ สีฟ้า รูปที่เราเลือกวาดนะครับ เป็นรูป Sinking Sand Dune นะครับ ก็เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศ Kazakhstan นะครับ ต้องบอกว่า น่าสนใจแล้วก็น่าไปเที่ยวเป็นอย่างยิ่งนะครับ แน่นอนว่าทาง KTC และสายการบินแอสทาเนียไม่ปล่อยให้เราเวิ้งว้างอยู่กับเฟรมวาดภาพนะครับ เขาจะมีเจ้าหน้าที่คอยช่วยเดินดูและแนะนำด้วยนะครับ
เป็น sand dune ค่ะ sand dune เป็นไงคะ
ยากจังค่ะเนี่ยแหละสมาธิบังเกิด
เป็นไงคะคุณนก
เก่งมากเลยค่ะ
เป็นไงคะเงาต้นไม้เงาภูเขา ออกเป็นยังไงคะ โอ้ยสวยงาม
เราต้องลอกเอานะคะ
นี่ตัวอย่าง นี่เธอวาดกับหัวเหรอ เธอจะ expert กันไปแล้ว
ใช่
<laughs>
ปวดหัว
นอกจากนี้ก็ต้องบอกว่ามีหลายๆคนนะครับที่วาดรูปเก่งมากๆเลยนะครับ อย่างพี่คนนี้เป็นต้นนะครับ ต้องบอกว่าวาดรูปออกมาได้น่ารักสุดๆไปเลยนะครับ
วาดไปค่ะ วันนี้จบงานตี 4ค่ะ
อ้าว
แต่เธอถือจานถาดไปข้างล่างต่อนะคะ
มันยังไม่สวยเลย แต่ว่าก็เพลินๆดีนะคะ
เราก็คือให้เขาปรับให้นะคะ จนสวยแล้ว สวยประมาณนึงแหละ <laughs> เพราะว่าเราทำเอาไว้เละอยู่
และนี่ก็คือภาพ final นะครับที่ให้ทางพี่ artist นะครับเขาช่วยเติมพื้นหญ้าข้างล่างให้นะครับ เป็นยังไงครับ สวยไหม
ทุกคนก็คือวาดรูปกันสวยมากนะ ไม่ใช่วาดรูประบายสีกันสวยมากเนาะเดี๋ยวให้ดูกันแต่ละคน นี่ เรามา ขโมยดูผลงานของชาวบ้าน คนนี้ตั้งหลักนานมาก
แบบว่าเพลินนะคะก็ทำไปเรื่อยๆอะค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมน่ารักน่ารักนะครับที่ทาง KTC Travel Service นะครับจัดร่วมกับสายการบิน Astana ของประเทศ Kazakhstan นะครับที่ให้เราเนี่ย ไปได้ร่วมวาดรูปนะครับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในประเทศ Kazakhstan นะครับต้องบอกว่า มีสถานที่ท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับแล้วก็มีอาหารและวัฒนธรรมที่น่าสนใจทีเดียวเลยนะครับ ถ้าสนใจจะไปเที่ยวประเทศ Kazakhstan นะครับก็ลองติดต่อไปที่ KTC World Travel Service ดูได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ ฝากกด Follow กดไลค์กันด้วยนะจ๊ะ ไปละ บ๊ายบาย